ดุ้งปาดเบิ่งให้เบิ่ง คือครับเบิ่งครับนี่ครับ ดอกนี่ ดอกนี่พ่อพ่อเบิ่งนี่พ่อครับ ให้เบิ่งดอกนี่
อาโถ
ครับผมให้เบิ่ง
นั่น
ถือสะดุ้ง
หลายบ่พลาดบ่ขึ้นเนี่ย
นี่นะ
เจ้
อืม
ได้จักทงแล้วล่ะ
นี่ครับ อืม
ยังบ่เศร้าเลยเจ้
ปาดบักใหญ่เลยครับ ปาดบักใหญ่ปลาหมูหันเพิ่นถือปลาสร้อย ปลาสร้อยเขาสะดุ้งยามมื้อเช้าหมูน่ะประมาณ สิบโลได้อยู่สิบโลไปต่อกลับบ้านครับ กลับบ้านเราตื่นเช้า ครับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ
เป็นเลย
ถือว่าละ ฮะ
ปลาดุกปลาปลากด
เจ้าดูนะจ๊ะ
กดใหญ่
แต่พูดถึง
ปลาคอก็มี ปลาคอ ช่อนตายแล้ว
กูมีอะไรเหมาะแล้ว อยากงานแค่หลายยังว่าของเขาจะถือว่าถือว่าแน่ใจ
ครับมันนี่ปลารวมเป็นปลารวม ปลาขาวปลากดหลายอย่างครับ
มาบอลมัวอย่างนี้ได้บ่เอา
เข้าบ้านนะครับ ครับผม